ชีวิตมืดมนเพียงจุดธูปสามดอกไหว้พระในบ้าน ไหว้ให้ถูกวิธี เร่งทำตามนี้ ชีวิตดีขึ้นทันตา ขอนอบน้อมก้มกราบ พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ บุญคุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ เพื่อเผยแพร่ธรรมทาน คติธรรมคำสอนในวันนี้ วิธีไหว้พระในบ้านที่ถูกต้อง ไหว้พระทุกวัน ชีวิตเราก็จะดีขึ้นได้ทุกวัน พระพุทธรูปคือสิ่งที่มีอยู่ในทุกบ้าน ถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยปกป้องคุ้มครองผู้อยู่อาศัย เพื่อจะได้คุ้มครองรักษาให้เราอยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุข ซึ่งหลายๆบ้านมีการตั้งหิ้งพระไว้ภายในบ้าน หรือบางบ้านก็มีห้องพระเลย จะช่วยเสริมความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต ช่วยป้องกันภยันตรายต่างๆ และเพื่อระลึกถึงพระคุณของพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ และวิธีการจัดวางโต๊ะหมู่บูชา หิ้งพระที่ถูกต้อง เหมาะสม ข้อหนึ่ง โต๊ะหมู่บูชาพระควรอยู่ในห้องชั้นบนสุดของบ้าน หรือหากเป็นหิ้งพระก็ควรติดตั้งที่มุมสงบของบ้านที่เปิดโล่ง ไม่อับทึบ หรือจะติดตั้งไว้ชั้นล่างของบ้านก็ได้ เพื่อความสะดวกของผู้สูงวัย ข้อสอง ไม่ควรตั้งหิ้งไหว้พระในบ้าน ไว้ตรงข้ามกับประตูห้องน้ำหรือห้องครัว และไม่ควรไว้ในห้องนอน เพราะถือว่าเป็นจุดอัปมงคลของหิ้งพระโต๊ะหมู่บูชา ข้อสาม หิ้งพระควรตั้งให้สูงพ้นระดับศีรษะขึ้นไป ในบางบ้านมีพื้นที่จำกัด เช่นคอนโด อพาร์ตเมนต์ ก็อาจจะเลือกวางพระพุทธรูปไว้บนหลังตู้สูงๆแทนก็ได้ ข้อสี่ ไม่ควรตั้งหิ้งพระไว้ใต้บันไดบ้านเด็ดขาด เพราะเปรียบได้กับเป็นการเหยียบย่ำพระพุทธรูปซึ่งไม่เหมาะสม ข้อห้า ไม่ควรตั้งหิ้งพระอยู่เหนือขอบประตูบ้าน เพราะการเปิดปิดประตูอาจจะทำให้เกิดแรงกระแทกจนหิ้งพระหรือพระพุทธรูปร่วงหล่นลงมาได้ และต่อไปเป็นการจัดวางตำแหน่งต่างๆบนโต๊ะหมู่บูชา หรือหิ้งพระมีดังนี้คือ ข้อหนึ่ง ควรจัดเครื่องสักการะบูชาให้เป็นระเบียบ สะอาด สวยงาม และสำหรับไหว้พระในบ้านให้ครบคือมี ธูปเป็นสิ่งสำหรับสักการะบูชาพระพุทธเจ้า เทียนเป็นสิ่งสำหรับสักการะบูชาพระธรรม และดอกไม้เป็นสิ่งสำหรับสักการะบูชาพระสงฆ์ ข้อสอง ต้องมีพระพุทธรูปเป็นพระประธาน เป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้า และควรจัดวางไว้ที่ตำแหน่งสูงสุดของโต๊ะหมู่บูชา หรือหิ้งพระจะเลือกเป็นพระพุทธรูปประจำวันเกิดของเราก็ได้ เพื่อที่เวลาไหว้พระบูชาก็จะได้ไหว้พระประจำวันเกิดไปพร้อมๆกัน ข้อสาม จัดวางองค์พระอื่นๆตามลำดับได้แก่ตำแหน่งรองจากพระพุทธรูปควรเป็นตำแหน่งของพระอรหันตสาวกในยุคพุทธกาล เช่น พระสารีบุตร พระอานนท์ พระศิวลี ข้อสี่ ตำแหน่งรองลงมาควรเป็นของพระอรหันตสาวก พระอริยสงฆ์ เช่น หลวงปู่ทวด หลวงปู่โต หากบูชาหลายองค์ ให้วางจัดลำดับตามความอาวุโส และวางเรียงลำดับจากซ้ายมาขวาของพระประธาน ข้อห้า หากมีการบูชาองค์เทพ เช่น พระพิฆเนศ ควรวางไว้ที่ทางซ้ายของโต๊ะหมู่บูชา แต่หากมีพื้นที่จำกัด สามารถวางไล่ลำดับต่ำลงมาจากพระพุทธรูปทั้งหมดได้ ข้อ หก ห้ามวางพานดอกไม้ เชิงเทียน และกระถางธูปสูงกว่าองค์พระ การไหว้พระในบ้านถูกต้องตามหลักนั้นควรคำนึงถึงการใช้ธูปด้วย เพราะการไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆจะใช้จำนวนธูปแตกต่างกันออกไป ซึ่งการไหว้พระในบ้านใช้ธูปกี่ดอก คำตอบคือธูปสามดอก เพื่อใช้บูชา พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ทั้งยังหมายถึงพระคุณสามประการคือ หนึ่ง พระปัญญาคุณ คือปัญญารู้แจ้งเห็นจริง ได้ด้วยพระองค์เอง โดยไม่มีใครสั่งสอน สอง พระบริสุทธิ์ที่คุณ คือความบริสุทธิ์หมดจดไม่มีราคะโทสะโมหะเหลืออยู่เลย สาม พระมหากรุณาธิคุณ คือมีเมตตาสอนผู้อื่นให้รู้แจ้งตามความเป็นจริง ทำให้บนโต๊ะหมู่บูชา หรือหิ้งพระในบ้านนั้นจำเป็นจะต้องมีกระถางธูปไว้สำหรับในการจุดธูป แต่เนื่องด้วยปัจจุบันมีข่าวเรื่องไฟไหม้จากการจุดธูปเทียนบ่อยครั้ง และในห้องที่อากาศไม่ถ่ายเท ควันธูปอาจสร้างอันตรายต่อคนในบ้านได้ จึงมีข้ออนุโลมยกเว้นว่าสามารถวางกระถางธูปไว้ แต่ไม่จุดธูปก็ได้ หรือถ้ามีพื้นที่น้อย ไม่เพียงพอสำหรับวางกระถางธูป ก็ไม่จำเป็นต้องมี และไม่จุดธูปบูชา ก็ได้เช่นกัน เพียงบูชาด้วยการประนมมือไหว้ และตั้งจิตให้มั่นก็เพียงพอ ส่วนจำนวนเทียนที่ควรใช้ นั้นคือ เทียนสองเล่ม หมายความถึงคำสอนของพระพุทธเจ้า คือ หนึ่ง พระวินัยสำหรับฝึกกาย วาจา ใจให้เรียบร้อย หมายถึงเทียนเล่มที่อยู่ด้านซ้ายมือสุด สอง พระธรรมสำหรับฝึกใจให้สงบ เพื่อจะได้พบกับความสุข หมายถึงเทียนเล่มที่อยู่ด้านขวามือ ดังนั้นเทียนสองเล่มจึงเป็นเครื่องหมายถึงพระธรรมวินัย หรือศีลธรรมนั่นเอง ซึ่งการจุดธูปก็เพื่อแสดงให้เห็นว่า ศีลคือสิ่งที่ทุกคนจะต้องรักษา และธรรมคือสิ่งที่ทุกคนจะต้องประพฤติปฏิบัติ เพื่อเป็นผู้ดำรงอยู่ในศีลในธรรมอันดี แต่หากกังวลในเรื่องของฟืนไฟ ก็สามารถที่จะเลือกไม่จุด เช่นเดียวกับธูปก็ได้เช่นกัน การถวายของบูชานั้นนอกไปจากการจุดธูปเทียนแล้ว สามารถถวายดอกไม้พวงมาลัยต่างๆได้ เป็นสิ่งสำหรับสักการะบูชา พระสงฆ์ ดอกไม้ที่นิยมเลยก็คือ ดอกบัว หรือดอกไม้ที่มีกลิ่นหอม และมีสีสวยสด ไม่ควรนำดอกไม้ที่เหี่ยวแห้งมาบูชา หรือดอกไม้ประดิษฐ์ ดอกไม้พลาสติกเป็นต้น เพื่อถวายกลิ่นหอม และควรบูชาให้ครบแปดดอก ซึ่งหมายถึงพระอริยบุคคล แปดประเภท รวมถึงสามารถถวายน้ำเปล่า โดยควรเปลี่ยนทุกวัน และอาจถวายเป็นผลไม้ขนมหวานต่างๆก็ได้ ส่วนการถวายข้าวปลาอาหารคาวก็แล้วแต่จะถวายหรือไม่ก็ได้ เพราะไม่จำเป็นเท่าไหร่นัก และต่อไปคือ ดอกไม้บูชาพระที่เป็นสิริมงคล เพิ่มความโชคดี มีอะไรบ้าง มีดังนี้คือ หนึ่ง ดอกบัว คือดอกไม้มงคล สัญลักษณ์ของความบริสุทธิ์ หากนำมาไหว้ เชื่อว่าจะประสบความสำเร็จ สอง ดอกดาวเรือง คือ ดอกไม้ที่ส่งเสริม ความเจริญรุ่งเรือง ความก้าวหน้า สาม ดอกมะลิ คือ สัญลักษณ์แห่งความสุข สมบูรณ์ ส่งเสริมให้อยู่ดีมีสุข สี่ ดอกกุหลาบ คือ ดอกไม้แทนความรัก หากนำมาไหว้จะเพิ่มความสง่างาม และคนรัก คนชื่นชม ห้า ดอกกล้วยไม้ คือ ดอกไม้แห่งความบริสุทธิ์ งดงาม ช่วยส่งเสริมให้ทำอะไร ก็ประสบความสำเร็จราบรื่น หก ดอกเบญจมาศ คือ ดอกไม้มงคล ที่มีความหมายถึง ความยั่งยืน เจ็ด ดอกบานไม่รู้โรย คือช่วยเสริมด้านความรักของคนในบ้าน ให้คู่รักผูกพันมั่นคงต่อกัน การไหว้ขอพรให้ความรักสมหวัง ก็แนะนำให้ถวายคือ ดอกบานไม่รู้โรย การไหว้พระในบ้านนั้น ไม่ได้จำกัดว่า จะต้องทำการไหว้วันไหน จะไหว้ทุกวัน หรือไหว้เฉพาะวันพระก็ได้ ขอเพียงให้มีจิตใจที่สงบ ศรัทธา และเลื่อมใสในพระพุทธเจ้า พร้อมน้อมนำหลักธรรมคำสอนมาใช้ดำรงอยู่ในศีลในธรรม ด้วยกายที่สำรวม ใจที่สะอาด ผ่องใส เบิกบาน คิดดี พูดดี ทำดี ในทุกวันของชีวิต ก็จะช่วยให้ชีวิตเรามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เมตตา รักษา คุ้มครอง พบเจอสิ่งดีๆ ช่วยให้ประสบความสำเร็จในชีวิตได้ สาธุ และขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่เข้ามารับฟังได้บุญร่วมกันนะคะ ให้ทุกท่านประสบความสำเร็จกับทุกเรื่องที่ดีของชีวิตนะคะ สาธุ ส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆคนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะ เพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดีแข็งแรง ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้น สุขกายสุขใจตลอดไปค่ะ